เดนมาเซีย er เนี่ยเป็นประเทศที่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เคลเนี่ยคลั่งความยุติธรรมนะครับจนฆ่าล้างบางคนในเดนมาเซีย er ไปครั้งหนึ่งหรือการที่บอกกับทุกคนว่าเป็นประเทศแห่งความยุติธรรมนะครับแต่ภายในเมืองเนี่ยก็ได้มีการไล่จับเมชไปขังคุกแต่เรื่องแปลกในวันนี้เนี่ยที่ผมจะพูดถึงนะครับมันไม่ใช่เรื่องการเมืองหรือพลังเวทมนต์อะไรแบบนั้นนะครับแต่จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ภายในตระกูลคราวกาดตระกูลชั้นส่งของประเทศเดนมาเซีย er นั่นเอง ถ้าหากพูดถึงชื่อ Crowd คราวกาเนี่ยทุกคนน่านึกถึงกาเรนหรือว่าลักสันใช่ไหมครับเพราะถ้ามานึกถึงจาวันโฟเนี่ยนั่นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะจาวันโฟเนี่ยมาจากตระกูลไลชิวนั่นเองแต่ไม่เป็นไรครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสมาชิกของตระกูลใหญ่3คนนี้นะครับต่างก็เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์แป,ปลกๆเหมือนกันอยู่ดีและเพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันแป,ปลกขนาดไหนเรามาเริ่มจากตัวละครที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีกว่านะครับนั่นก็คือกาเรนนั่นเองกาเรนเนี่ยมีข ล่าวถึงกันาตั้งแต่ Journal of Justice สมัยที่เกม e l g u e o l e g e n s เนี่ยเพิ่งจะเปิดใหม่นะครับแต่เอาจริงๆนะครับที่กล่าวถึงกันตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนมุกตลกมากกว่าก็ในแนวปากดีใส่กันก่อนที่จะเปิดฉากสู้กันนั่นเองแต่เรื่องราวนะครับมันยิ่งซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเมื่อคอมมูนิตี้เนี่ยชอบความสัมพันธ์แบบนี้นะครับเลยมักจะจิ้งกันว่าถ้าหากั้งสองคนนี้คบกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงซึ่งทีมงานเกมนี้นะครับก็ชอบปั่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วเลยใส่ทั้งการเรนแล้วก็แคทเธอรีนาเนี่ยลง จกาานกระทั่งในเรื่องของเกม Elite Origins เนี่ยได้ถูกรีเซ็ตใหม่นะครับเรื่องราวความสัมพันธ์ของคู่นี้เนี่ยก็ไม่ได้ถูกกล่าวถึงในประวัติของทั้งสองคนเลยและมันยิ่งน่าปวดหัวขึ้นไปอีกนะครับเมื่อเกมมีระบบอินเทอร์แอคชั่นและมันนำไปกล่าวถึงความสัมพันธ์นี้นะครับโดยมาเริ่มจากตอนที่เอลาวีเนี่ยถูกปล่อยออกมาครั้งแรกนั่นเอง Honor Duty What's heart your d matters. ความเป็นแบบนี้นะครับคอมมูนิตี้เนี่ยต่างก็พากันคิดว่าหรือว่าเรื่องราวของกาเรนและคาเทรีนาเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกทอนเฟื่องอย่างเป็นทางการแล้วและคําตอบเนี่ยมันก็ได้ปรากฏขึ้นนะครับหลังจากการอัปเดตในเรื่องของกาเรนโดยในเรื่องนะครับมีอยู่ว่ากาเรนและชาวคณะเนี่ยเขาออกไปลบนะบแต่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนี่ยที่ทําให้สถานในกองเนี่ยถูกสังหารทั้งหมดและกาเรนนะครับก็ได้ถูกจับไปสู้กับคาเทรรนาในสถานที่เปิดเป็นเวลานานหลายคนเนี่ยพูดกันว่าเป็นการต่อสู้ที่มีดาบและมีดเนี่ยลอยไปทั่วเลยแต่สุด้าย ลหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยกาเรนก็เป็นคนเดียวนะครับที่สามารถกลับมายังเดนมร์าเซียได้และแน่นอนว่าชาคอนักเพื่อนๆของกาเรนนะครับคิดกันว่าการที่กาเรนเนี่ยสามารถรลอดออกมาได้นั้นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ากาเรนนะครับรู้สึกสนใจสตูอย่างคาเทรีน่านั่นเองนี่ก็เหมือนเป็นคำบอกใบ้นะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อย่างเป็นทางการระหว่างกาเรนและคาเทรีน่าครับ ปัญหานะครับมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับเมื่อไซรัสเข้ามาเกี่ยวข้องเนื้อเรื่องของกาเรนนะครับก็ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นว่ากาเรนเนี่ยคนพบความลับว่าน้องสาวตัวเองเป็นเมชได้ยังไงนะครับทนายนั้นเองนะครับกาเรนกับคาเทรีน่าเนี่ยก็ไม่เข้ากับทิศทางของเนื้อเรื่องทันทีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับถ้าทุกคนเข้าไปในเว็บยูนิเวอร์สนะครับและลองกดเข้าไปในเนื้อเรื่องของกาเรนเนี่ยจะไม่เห็นการกล่าวถึงว่ากาเรนนั้นเนี่ยเคยพบคาเทรีน่าเลยเช่นเดียวกันครับคาเทรีน่าก็ไม่ได้กกกกลล่่่่าาาาาวววถึงเเเคยยจออับรรนนมแแตสุดท้้ will you where you slay I you stand. Dinner tonight. You shall fall your folly. You you tonight? on South Docks before. must stand? shall seen Meet me at the after fall dark. Garen. And I have Dinner never I me be ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้นะครับจะไม่ถูกกล่าวถึงในยูนิเวอร์สแล้วนะครับแต่ก็ดีนะครับที่มันยังสามารถคอนเฟิร์มได้ว่าทั้งสองเคยจเจอกันมาก่อนนะครับถ้า,อ,าอ้างอิงจากเกม Legend ็อกรุนเทร r ณ์นั่นเองซึ่งทั้ใครยยังจำได้นะครับแต่ก่อนเนี่ยทีมงานก็มีการวางแผนนะครับว่าทำหนังเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้แต่ก็นั่นแหละครับผมมันก็ได้ถูกปัดตกไป เมื่อกี้เราได้พูดถึงลัคกันไปนะครับว่ามันตัวละครที่ทําให้ความสัมพันธ์ระหว่างกาเรนกับคาเทรียนาเนี่ยไม่ตรงกับทิศทางของในเรื่องโดยรวมนะครับเรามารู้จักลัคต่อกันดีกว่านะครับเพราะเธอเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกับใครบ้างนะครับลัคเนี่ยเขาไม่เคยมีความสัมพันธ์กับใครมาก่อนเลยนะครับแต่มันเริ่มขึ้นมาจากจุดเล็กๆภายในฟอรัมของเกมรีเกอร์เบเจนซ์นั่นเองนะครับที่ทำให้ลัคเนี่ยเหมือนจะมีความสัมพันธ์แบบโรแมนติกกับเอสเรียลดังนี้ครับเรื่องราวมันมีอยู่ว่าทิงแมนไรอัลเนี่ยกำ ภาพบนต๊ะของเอสเรียลนั่นเองมันเป็นรูปคู่ของลัก์กับเอสเรียลนั่นเองและนั่นเลยครับผมคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์คู่นี้นะครับแต่ความเป็นจริงก็ไม่ได้มีเรื่องราวกล่าวถึงความสัมพันธ์นี้เลยจนกระทั่งเอสเรียลเนี่ยถูกรีเวิร์กนะครับเราก็ได้รู้จักกับตัวละครที่มีชื่อว่าจารอไลฟ์เฟเซอร์นะครับซึ่งนั่นก็คือตัวเอสเรียลเองถึงแม้จะไม่ถูกคอนเฟิร์มแบบชัดเจนนะครับแต่ดูเหมือนว่าเอสเทียลเนี่ยใช้ชื่อปลอมเพื่อที่จะปกปิดตัวเองจากเมสซิเกอรกั จำไม่ได้นั่นเองนะครับและก็รูเหมือนว่าทางทีมงานเนี่ยก็ไม่ได้พยายามทําให้ความสัมพันธ์ของคู่นี้พัฒนาต่อเลยนะครับต้องรอดูกันว่าในอนา,นาคตเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอสเรียลกับลักซอีกหรือเปล่าแต่เอสเรียลเนี่ยก็ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์เดียวที่ลักซเกี่ยวข้องด้วยนะครับยังมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับไซรัสที่ย่างอิงจากคอมิกส์นั่นเองที่ลักซเนี่ยมักจะไปเยี่ยมไซรัสในคุกอยู่เสมอนะครับจนทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนกันโดยไซรัสนันนีเ้่เ่นเดวกคอลัซเนี่ยต้้ e ญญอออองงงงไปลลหนนนัสสสืเเเ่มเมมึใุซ e กกร์มัั้ซรสค แต่สุดท้ายนะครับไซรัสเนี่ยก็ได้รู้ความลับของหินเพชรไซน์จนเขาสามารถทำให้หินเพชรไซน์เนี่ยกลายเป็นอาวุธในการแหกคุกของไซรัสได้และนั่นก็เป็นจุดจบของความสัมพันธ์ลัสกับไซรัสนั่นเองครับ การที่ไซรัสแท้งมาเกี่ยวข้องนะครับทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างลัสกับเบคอนเกิดขึ้นนั่นคือจาวันโฟนั่นเองถึงแม้ว่าจาวันโฟเนี่ยจะไม่ได้เป็นญาติอะไรกับฝั่งตระกูลคราวกาแต่ก็เกือบเกือจะเป็นตระกูลเดียวกันจากเหตุการณ์นี้หลังจากที่กาเรนนะครับรู้ว่าลัสี่ยเป็นเมชเขาได้นำปัญหานี้นะครับไปปรึกษากับน้าของเขาเทียนาเองและวิธีที่จะปกป้องตระกูลคราวกาจากเมชซเกอร์นะครับมีทางเดียวก็คือต้องทำให้ลัสเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่คนอื่นๆเนี่ยไม่สามารถแตะต้องได้และวิธีการนั้นนะ ของเขาหรือเปล่าในบริบทที่เจมันโฟเนี่ยได้เคยไปพบกับคนที่จะแต่งงานมามากมายนะครับแต่จามันโฟนะครับก็ตอบกลับกันสั้นๆนะครับว่าไม่แต่งกับเธอแน่นอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยความหมายของเจมันโก็คือเขากําลังเปรียบเทียบผู้หญิงคนอื่นนะครับกับคนที่เขาตกหลุมรักอยู่แล้วโดยความลับนี้นะครไม่ถูกเปิดเผยในซีนหลังจากที่ไซรัสบุกเข้ามาในวังจามันโฟนั่นเองโดยเขาได้สารภาพว่าเขาได้ตกหลุมรักคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ต่างจากพวกนายเลยซึ่งคนที่ไม่ได้แตกต่างจากเมจมากนักมันก็มีอยู่คนเดียวนะครับที่เชื่อมโยงได้นะครับนั่นก็น่าจะเป็นชิวานานั่นเองถึงแม้สุดท้ายจามันโฟเนี่ยจะไม่ได้แต่งงานกับรักหรือไม่มีทางที่จะแต่งก ได้อีกเลยนะครับเนื่องจากลัคซ์เนี่ยได้หนีออกจากเมืองไปแล้วคนที่มีความเป็นไปได้นะครับว่าเจ้าหนุ่โฟเนี่ยจะแต่งด้วยในอนาคตคือสาวครึ่งมังกรคนนี้ หลังจากพูดถึงตัวละครหลักกันไปแล้วนะครับมาพูดถึงตัวประกอบคนอื่นกันบ้างดีกว่าเริ่มจากเทียนาคราวการ์ดกันเลยในนิยายการเรนนะครับได้มีการเปิดเผยว่าสามีของเทียนาเนี่ยมีชื่อว่าลอร์ดเอลเดรดที่เป็นผู้นำเมสซิกเกอร์ก็ไม่รู้นะครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยแต่งงานกันด้วยผลทางการเมืองหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับคือพวกเขาเนี่ยไม่รักกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะสุดท้ายนะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้เลิกลากันไปคือการแต่งงานกับหัวหน้าเมสซิกเกอร์ก็แย่ยอยู่แล้วนะครับพิ่ภาพนะครับว่าคนในครอบครัววเเเนนี่ยป็มแล้ท มันยังไม่มีแฮปปี้เอนดิ้งนะครับหรือว่าบทสรุปใดๆเลยแต่ว่ามีความสัมพันธ์ของคนคนนึงนะครับที่เรียกว่ามีบทสรุปชัดเจนนะครับนั่นก็คือคิงเจเวนเดอะเซิร์ชนั่นเองเจ3เนี่ยได้ขึ้นครองราชในช่วงที่มีสงครามบริเวณรอบๆเขตชายแดนของเดอร์มาเซียและในช่วงที่เขาครองราชนะครับก็ได้มีความขัดแย้งเกิดขึ้นของตระกูลใหญ่ภายในเ,อเดอร์มาเซียนะครับโดยต้นเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากที่ทุตตุกูลนะครับแย่งกันส่งลูกสาวให้เจ3แต่งงานนั่นเองซึ่งวิธีการหยุดความขัดแย้งนี้นะครับเจะะะะแแตต่่่่่่่่งงงาาาานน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 นกกกกั Lady ััับบบเเเเเอออลีีีีียย็็็ปปรรรรชชชชชิทืคได้ววววธมสส ตั้งชื่อตามเธอด้วยนะครับการแต่งงานของสองคนนี้เป็นมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับและในช่วงท้ายปีเนี่ยก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายที่มีชื่อว่าจจว,วันโฟนนั่นเองแต่เรื่องราวดีๆนะครับมันก็จบลงอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อเลดี้แคทเทอรีนเนี่ยเสียชีวิตจากการให้กำเนิดจจว,วันโฟนสมกษัตริย์เจ3เนี่ยก็เสียชีวิตลงในช่วงเรื่องราวของไซรัสเช่นกันครับผมนี่แหละนะครับบทสรุปเดียวของความสัมพันธ์ในตระกูลชั้นสูงเรามาสรุปเรื่องความสัมพันธ์แปลกๆของตระกูลครากาดกันดีกว่านะครัััััััััััับบบบบเเเเเเรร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 ิ่ากการ่่่่่่่่่มมมมมมมจาาานาาากกกกกกนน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 ีีีีีีียยยยททททคคคคคคควววสสสสสพพธธ์์์แแแแะะะะอออออููใปศงง็ซซลลลไ เห็นว่าเป็นสตรูของนาจักนะครับเนื่องจากเป็นเมชนั่นเองเทียน่านะครับแต่งานกับหัวหน้าของเมชซีเกอร์และเขานะครับก็ยังเป็นสปายของประเทศสตรูด้วยและตระกูลกษัตริย์อย่างจาวันโฟนะครับที่เป็นหลงรักสตรูของนาจักอย่างชิวาน่าสุดท้ายนะครับจาวันเดอะเตอร์เนี่ยกับแคทเธอรีนนะครับเหมือนทั้งคู่เนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดูปกติที่สุดแต่ก็ดันนะครับเสียชีวิตทั้งคู่เลยตอนแรกนะครับนึกว่าคิดเป็นคนเดียวนะว่าเดูมาเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ปากว่าตาขยิบแต่เเเเเรรรรรรรืืื่่่่่ออองงาาาาวววททีีผมมมมลไปปนนนนนนนะะะคคคััััับบบบหหจจ็แ้ิิๆกกดขึ้นนนนแบบีี้เเ่ยอาจจะป็วิธีีแแกปปัญหาาละะททงงอออขรเเเศดมซยก็เป็นนได้ะครัับพื่ รักเนี่ยน่าจะช่วยแก้ไขได้ทุกอย่างนะครับมัง้งโอเค,เน,คน,เนะครับหมดเวลาของผมรูเบิร์ตเชส์นะครับไว้เจอกันใหม่กันในอกาศหน้าผมบ๊ายบาย